เดี๋ยววันนี้ชวนทำข้าวหมกไก่ทำง่ายๆขั้นตอนไม่ยุ่งยาก แถมรสชาติก็ยังอร่อยถูกใจอีกด้วยค่ะ ก่อนอื่นหมักไก่ด้วยแป้งหมักไก่สำเร็จรูปนัสริน ของเขาจะเป็นสูตรไก่ทอดหาดใหญ่ เป็นแบบที่ปรุงรสมาแล้วเราไม่ต้องปรุงรสอะไรเพิ่มเลยค่ะ สามารถนำมาหมักกับเนื้อสัตว์อะไรได้ทุกชนิดเลย ต่อไปเป็นซอสข้าวหมกไก่นัสรินเขย่าขวดก่อนใช้เทลงไปพอประมาณผสมกับน้ำเปล่า จากนั้นก็นำเนื้อไก่ลงไปใส่เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะเคี่ยวไว้ให้น้ำงวดประมาณนี้นะ ไก่สุกประมาณนึงก็นำไปใส่หม้อหุงข้าวแล้วก็นำไปหุงได้ตามปกติเลยค่ะ ไก่ทอดที่หมักไว้ก็นำมาทอดให้สุกดีเลย กินก็คือหอมมากๆ แถมรสชาติเขายังอร่อยสุดๆ พักไก่ไว้ให้สะเด็ดน้ำมันดีแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำแป้งของเขาคือกรอบมากแล้วก็กรอบนานด้วยค่ะ ข้าวหมกไก่ของเราก็สุกดีแล้วก็จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลย ขาดไม่ได้เลยคือหอมเจียวกรอบของนัสริน แล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดอร่อยแซ่บทุกคำ ง่ายมากๆเลยค่ะ ครบจบในเซตเดียว ส่วนใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อเซตข้าวหมกไก่นัสริน สามารถสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าของแม่ได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมซื้อมาลองทำกันนะ รับรองว่าอร่อยมาก จิ้มในตะกร้าได้เลยค่ะ